ฮะ ขอบคุณนะ
เร็วเลย สวัสดีครับผม นั่งรถไฟมานานมากเลยฮะ แต่เหมือนผมจะลืมออกซิเจนไว้ในรถไฟด้วยฮะ
ทำไงดี <laughs> เดี๋ยวฮะ มาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นคนที่ทุกคนรอคอยหรือเปล่า ใช่ไหม
อ๋อ
ว่าผมรอคนนี้แบบเมื่อไหร่จะมาสักที
ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะคิดว่าเอ้ยรถไฟผ่านมาต้องอันนี้แน่ๆเลยหรือว่าฉลามต้องอันนี้แน่ๆเลย
หลายคนคิดว่า
ทะเลทะเล
ทะเลอาจจะแบบยิ้มแน่ๆแต่ผิดทุกคนครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
เนี่ย
เออวันนี้เป็นวัน ไม่ใช่วันเกิดวันนี้เป็นวัน <laughs> fan meet ของติวเตอร์ฮะก็เออ เดี๋ยวของก่อนเดี๋ยวเราพูดอีก part หนึ่ง
อ่ารออยู่
เป็นไงบ้างมีความรู้สึกยังไงบ้าง
อันนี้ถามทุกคนเลยว่าถามอ๋ออ๋อ
ไม่ถามติวเตอร์ เอาใจเอาใจ
จริงตอนนี้หายหายตื่นเต้นแล้วว่าตอนแรกอะตื่นเต้นมากตอนนี้คือสบายแล้วแล้ว
ได้ยินเสียงกรี๊ดข้างหลังเปล่า
เอาเรากินให้เหรอ
ใช่ นั่งดูยืนดูตลอดเลยไอ้ตรงจอ
แล้วเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
หล่อมากวันนี้ให้แบบหล่อวันนี้เป็นวันของเตอร์
หล่อแค่ไหนอ่ะ อ่ะอ่านก่อน
หล่อเท่าแบบ ยืนอยู่เออดวงจันทร์ยังแบบกระแทกตาเลยอ่ะ
แค่ตาเลยใช่ อยู่บนดวงจันทร์มองมาที่โลก
นั่ง นั่งอ่านหนังสือบนดวงจันทร์แบบ
เราอ่านยังไงดวงดวงจันทร์มันก็ต้องลอยอยู่หรือว่าเราโดดดึงแล้ว
ไม่ เราเราถ่วงน้ำหนักไว้เราถ่วงน้ำหนักไว้ที่ข้างหลังแล้วเราก็นั่งเราก็อ่านหนังสือแล้วก็
แล้วเราหายใจยังไง
เราเป็นเอเลี่ยนเราหายใจได้
ก็ตะกี้บอกว่าต้องใช้ออกซิเจนลืมออกซิเจน
ออกซิเจนอยู่บนโลกตอนนี้มาอยู่บนโลกแล้ว
ทุกคนฟังไหม
ใช่ก็อยากให้ติวเตอร์สู้ๆเพราะติวเตอร์ยังเหลืออีกหลายโชว์มากๆแล้วก็โชว์แต่ละโชว์ก็จัดเต็มเห็นเขาซ้อมมาแบบโอ้ก็
ได้
ฟอร์มเลยแบบ แบบดีมากๆเป็นเดือนฮะซ้อมทุกวันแล้วก็ช่วง part หลังๆที่ผมไปซ้อมด้วยก็ซ้อมจนถึงแบบดึกดื่นดึกดื่นเลยครับ ก็วันนี้ตอนที่เพลงแรกขึ้นก็รู้สึกว่าเฮ้ย ภูมิใจภูมิใจแบบตื้นตันตื้นตันแทนเห็นความตั้งใจของติวเตอร์ที่แบบทำออกมาได้ดีมากก็อยากชมแต่อย่าเพิ่งร้องไห้นะ
ไม่ได้ร้อง
มามา จะพากันร้องไห้อย่างเงี้ยเต้นหลายโชว์เนี่ย
ไม่ได้ร้องไม่ได้ร้องเลยไม่ได้มีความรู้สึกอยากร้องเลยคือกำลังตั้งใจฟังอยู่
อ๋ออ๋ออ๋อ โอเคโอเคไม่ เห็นเห็นแววตาแล้วแบบ
ไม่ได้ร้อง
นึกว่าจะร้องแล้วก็จะร้องเลยเห็นไหม
คือแบบกำลังตั้งใจฟังที่พูดอยู่
อ๋อ
อะไรนะครับ
อ๋ออย่าตีกัน
อย่าที่โอเคเรารักกันครับ
ใช่รักกันครับ
จริงๆวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณยิมมากๆนะครับถึงแม้ว่ามือจะยังไม่หายดีแต่ก็ยังแบบ ยังมาร่วมโชว์ในวัน่นี้
ใช
ก็ ก็ เก่งมาก
ความจริงอยากอยากเต้นอีกเพลงอื่นๆหลังจากนี้ด้วยแต่ว่าแบบ ไม่ไหวอะไม่ทันอะ
ฮะ
คืออยากเต้นอีกเพลงแต่แต่แต่ติวเตอร์ยังไม่ได้โชว์ไงเดี๋ยวเดี๋ยวรอโชว์ก่อนคืออยากเต้นเพลงนั้นด้วยแล้วก็รู้สึกว่า
เต้นอะไรเพลงอะไร อืม
มืออยากไม่ทันอะ
เอออ่านอะไรนะ
ไม่หมายถึงว่าหมายถึงว่าอยากเต้นอีกโชว์หนึ่งด้วย อีกอีกโชว์ถัดไปอ่ะ
อ๋อ อ่ะเต้นยังไง
แต่ว่ามือยังหายไม่ทันนะสิตอนแรกแบบ อยากเต้นแล้วอยากเต้นด้วยอยากมาเป็นแดนเซอร์ให้ติวเตอร์
เป็นแดนเซอร์
อะไรนะ
เป่ามือใช่ไหม มือมันก็หายแล้ว
อะ
เนี่ยมันขยับได้แล้วปะ
อันนี้ขยับได้แล้วแต่มันยังไม่แข็งแรง
ดีขึ้นละดีขึ้นยัง
ดีแล้ววันนี้
โอเคหายแล้วหายแล้วนะ
ยังไม่หาย
เออยังไม่หาย อ๋อ
เช็คเช็คเช็คไมค์อยู่
อ่ะช่วยไหม
เราเอ้ย ตรงนี้อยู่ตอนนี้คือไม่เห็นหน้าใครเลยแบบ
จริงเพราะว่าเห็นแต่ไฟ
ผมอยากเห็นนะแต่ว่าแบบ เหมือนยืนอยู่บนดวงจันทร์จริงๆแบบในในท่ามกลางตอนกลางคืนอะไรเงี้ยแบบ
ความกลางแล้วเห็นแค่แบบ
ไม่เห็นอะไรเลย ดวงดาวเล็ก
ดวงดาว
ๆเต้ยเห็นครับ โลโล
มาแล้ว
โลโล
อ๋อยังใช่ไหม
สายเลือด
<laughs> รอแป๊บนะครับทุกคน
ใช่ครับ
ต้องถ่ายข้างบนหน่อยเร็ว นี่นี่
โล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 
เออไม่ก็มีลืมไป
เออเออใช่
ข้างบนส่งเสียงหน่อยครับ
เออ อยากเห็นดวงดาวข้างบนจังเลยครับ เฮ้ย
เฮ้ยเห็นตัวที
เฮ้ย
T U T
เฮ้ย
O R Y สวยจัง
ติวเตอร์
ติวเตอร์ไม่ใช่ติวเตอร์
แต่จริงๆเราเป็นตู้เต่านะฮะจริงๆแล้วก็เป็นตู้เต่า หรือว่าไม่อยากเป็นตู้เต่า
เป็น เป็นพีเตอร์
เป็นตู้เต่า
ไม่เป็นเต่า วันนี้จะไม่เป็นเต่า
จะเป็นอะไร แน่ใจ
ไม่เป็นเต่า
แน่ใจ
แน่ใจ
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
เป็นคนข้างๆพอแล้ว
อืม
แต่ดูไปดูมา ชุดเหมือนรถแท็กซี่เหมือนกัน
ใช่ โอเค งั้น เราจะมาเวร เล่นขับแล้วเนาะ
จริงๆแล้ว เขียวเลย
งั้นเดี๋ยวเรามาเล่นตลกขั้นระหว่างตรงนี้ก่อนนะ
โอเค นะเราเล่นตลกเป็นด้วยเหรอเราเล่นไม่เป็นทั้งคู่นะ
ไม่รู้อ่ะเล่นเล่นไปก่อนแล้วกัน
เล่นไปก่อนเดี๋ยวก็หาเองใช่ปะ
เออใช่เชียงราย
เดี๋ยวสิมันต้อง โอ้ยอะไรเนี่ย มันต้องใช่เมียง
เชียงราย
ใช่เมียง
เชียงใหม่
ใช่สิ
มีเกี๊ยวเย้ เล่นจนได้ มุกมุกแบบนี้เคยเล่นแบบหลายหลายหลายครั้งมากๆเลยแต่แบบ ทุกช่วงตอนเล่นแรกๆคือตอบไม่ได้เลยแต่พอเล่นไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าเริ่มตอบเริ่มจำได้แล้ว
มีอะไรอีกนะครับ อย่างสีเหลือง
Yellow อย่ามาภาษาอังกฤษเที่ยว
มะม่วง
mango แมง mango มันไม่ถูกเหรอ
ไม่รู้ โอ้ย
ทักทายแฟนคลับได้หน่อย
จริง ก็แบบคือแบบว่าไม่สนใจพวกเราแล้วอะ
เออ ไม่รู้จะไปยังไงต่อเลยตอนนี้
จุดโฟกัสไม่ได้อยู่ตรงเราอีกต่อไป
จะมาสายฮาก็ไม่รอดทุกคน นะ รอดใช่ไหม รอดไหมทุกคน
จริง
อ่ะเราจะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคน
หมายถึงใกล้จะได้ร้องเพลงแล้ว โอเค
ยังไม่ติดยังไม่ติด น่ารักอ่ะ
ได้ไหม